จริงๆเป็นบุญใหญ่ที่พระเดชพระคุณพ่อสร้างแล้วก็ให้ลูกๆได้ตามนะครับ ต้องกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ให้พวกลูกๆได้สร้างบุญอย่างนี้สม่ำเสมอนะครับจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมวันนี้ผมน้ำตาไหลโดยมีความปลื้มปิติ ที่ ได้มาทำบุญวันนี้ครับเป็นหน้าที่พวกเราที่มา ตั้งแต่ก้าวแรกที่ท่านจะออกจากวัดไปทำธุดงควัตรเนี่ยก็มาโปรยดอกกุหลาบให้ใจท่านฟูใจท่าน ปีติในสิ่งที่ท่านทำเพราะว่าเราต้องอาศัยท่านเป็นเนื้อนาบุญให้เราใช่ไหมครับ
กุหลาบเนี่ยนะครับทางโลกก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับเราเริ่มต้นปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกี่ยวกับเส้นทางแห่งความรักทั้งหมดนะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาปูชนียาจารย์ทุกองค์ทุกท่านเนี่ยนะครับได้มีความรักต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลนะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่สวยเป็นตัวเลขแห่งความสุขก็จะเริ่มต้นปีแห่งความสุขนะครับประชาชนชาวไทยทั้งหมดทุกคนเนี่ยนะครับก็เมื่อทราบข่าวนี้อยากเชิญชวนทุกคนเข้ามา ร่วมกันสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะครับและทุกท่านก็จะมีความสุขทุกๆคนนะครับ
เนี่ยแหละคือกองทัพของหลวงปู่ลูกหลานของหลวงปู่ที่จะออก ไปประกาศธรรมเป็นธรรมญาตราที่แบบสวยงามมากๆแล้วก็บนเส้นทางนี้วันนี้ที่เห็นแล้วเชื่อว่าธรรมชัยแน่ๆค่ะคือก็อยากให้คนทุกคนชีตังเมกันทั้งโลกเลยนะคะใครเห็นกองทัพของพระเดชพระคุณหลวงปู่บนเส้นทางสถาปนามหาปูชนียาจารย์นี้ก็อยากให้ได้บุญแล้วก็อยากให้เขารู้สึกอยากจะมาร่วมบุญนี้นะคะ
กระหึ่มและกึกก้องคือเสียงกลองธรรมเภรี เหล่าธรรมหัตถี จงย่ำยีพวกบีทา
ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงของประเทศชาติ ฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบตกตะลึงมาก นะครับ แล้วก็คิดไม่ถึงว่าเออจะเป็นไปได้ แล้วก็เป็นจริงนะครับ เพราะเมื่อสักสองเดือนก่อนก็จำได้ว่ามีน้ำท่วมประมาณเมตรเศษณที่แห่งนี้ ณ ขณะนี้ร่วมสองเดือน ก็มีพระธุดงค์นับพันองค์ได้ปรากฏขึ้นที่นี่ ฉะนั้นผมก็เชื่อแน่ว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในโลก แล้วก็จะสืบทอดเจตนารมณ์นี้ ยังไปกับชาวโลก เมื่อชาวโลกได้พบเห็นเนี่ยก็จะเกิดความนิยมเลื่อมใส และก็ศรัทธานะครับในในการที่พระธุดงค์นับพันองค์ได้ร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนปัจจุบันผมก็คิดว่ามันคงมีครั้งนี้ครั้งแรก <laughs> ที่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 มีพระธุดงค์จำนวนมากขนาดนี้ ที่มามาช่วย นะฮะเป็นเนื้อเนื้อนาบุญแล้วก็ช่วยเผยแผ่ศาสนา มีอย่างนี้มาก็ช่วยกระตุ้นเตือนจิตสำนึกของพุทธศาสนิกชนให้ ทำความดีละเว้นความชั่ว
ปลื้มมากเลยอ่ะ มันดีอ่ะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ต่อไปให้ให้มากกว่านี้เป็นหมื่นเป็นแสนเท่ายิ่งดีอะค่ะ
ปลื้มปลื้มใจตันตื้นตันใจจนกั้นไม่อยู่ ครับเนี่ยเราเคารพกราบไหว้พุทธศาสนาเห็นพระสงฆ์ท่านเดินธุดงค์ก็อยากจะ ทำให้ลูกหลานเขาได้ รักษาครับ อยากจะให้ศาสนาพุทธเรา มั่นคงเจริญรุ่งเรืองต่อไปให้มีศีลธรรมคุ้มครองโลก
ที่เห็นพระธุดงค์เป็นระเบียบแบบแถวแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความศรัทธามากค่ะ ขนาดพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปอะค่ะ ยังเดินแบบเป็นแถวที่สวยงามมากค่ะ รู้สึกศรัทธามากค่ะ แล้วก็ รู้สึกเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ มากขึ้นแบบ ที่สุดแล้วค่ะ ชีวิตนี้จะอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ต่อไปค่ะ
ก็ไม่เคยคาดคิดครับว่าจะมีการรวมตัวของพระที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าเป็น มหากุศลที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ เมื่อเห็นพระเดินก็เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับ ก็ทำให้เราได้เข้าถึงในพระพุทธศาสนา ก็อยากจะสืบทอดศาสนาต่อไปครับ
ค่ะก็รู้สึกศรัทธาในศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะทำให้วัยรุ่นอย่างเราอะค่ะอยากแบบว่าอยากที่จะเข้าวัดทำบุญหรือว่าแบบเวลาเห็นพระภิกษุเนี่ยก็แบบว่า อยากจะแบบ เข้าถึงศาสนาให้มากกว่านี้ค่ะ
รู้สึกดีครับ เพราะว่า แบบก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปทำบุญตามวัด แล้วแบบมี โครงการดีๆแบบนี้มาใกล้ๆ แล้วแบบ มีพระเป็นพันรูป ภายในวันเดียวภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มาให้เราได้กราบไหว้นี่แบบ ผมว่าสุดยอดแล้ว ผมอยาก อยากอยากบวชอยากเดินธุดงค์เหมือนกันครับ เพราะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ อยากบวชให้ ให้บิดามารดาแล้วก็ให้ตัวเองด้วย